สวัสดีค่ะเย่วันนี้พบกันอีกแล้ว วันนี้พบกับเรานะคะใน channel เฮ้ยนี่มันน้องชมนี่หว่าเย่นะคะ วันนี้ก็พบกับเรากันอีกแล้วอีกเนาะพูดเยอะเนาะ ก็นะคะจะบอกว่าเราเปลี่ยนตัวแล้วเทพประหลาดเทพประหลาดเราได้แคทมานะคะตอนนี้เหลือ1แคทเองอะ เสียดายนะคะ นี่จะมามีคน บอกให้รีวิวตู้เสื้อผ้านะคะเดี๋ยวเรามารีวิวกันเดี๋ยวมาดูผมกันว่ามีอะไรบ้างผมนะคะก็จะมีเดี๋ยวมาดูผมแรกๆกันผมแรกๆเราเป็นอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะยกเลิกทรงผมไปเลยนี่แล้วก็นี่ แล้วก็นี่เอามาจาก Magic Box นี่สุ่มกาชา600 600ซื้อมา Magic Box ซื้อมา 3,000 จำได้ อันนี้สุ่มกาชามาแล้วมันได้ สุ่มกาชามากาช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 าชาชา อันนี้ Magic Box นะคะแล้วก็อันนี้เป็นของผู้ชายก็สุ่มมาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะอันนี้เป็นของแคทนะคะ อันนี้ของแคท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  เราจะใส่ผมนี้นะคะ ไม่ใส่อันนี้ แล้วก็ประมาณนี้นะคะผมแล้วก็จะมีเสื้อรวมนะคะมีเสื้อนี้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 นะคะแล้วก็มีเสื้อนี้นะคะ ซื้อมา ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรา ส่วนเสื้อเดี่ยวก็จะมีเสื้อนี้นะคะ ตามนี้เลยเดี๋ยวเราจะไม่พูดมากมายนะคะจะรีวิวไปทีละ จะใส่เป็นเสื้ออะไรดีนะ จะใส่เป็นเสื้อไหนดี เดี๋ยวใส่เป็นเสื้อนี้แล้วกันนะคะ กระโปรงก็จะมีกระโปรงนี้นะคะ ก็จะมีหลายลายนะคะเดี๋ยวเราจะเป็นแบบนี้ อันนั้นรองเท้าก็จะมีแบบนี้นะคะหลายๆแบบนิดนึง ก็เดี๋ยวเราจะเป็นเลือกแบบนี้แล้วกันนะคะ ต่อมาเนี่ยก็จะมีรองเท้ามีประมาณเอาไปแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นของแบบนี้ก็จะเยอะหน่อยนิดนึงนะคะน่าจะเรานิดนึง มีบ้องกัญชาไม่ใช่บ้องกัญชาหรอกเราชอบเรียกแบบนั้นแล้วก็จะมีของแคสนะคะของแคสแล้วก็มีโบตรงนี้นะคะ ก็มีต้มหู แล้วก็มีแว่นต่างๆอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะรีวิวไปทีละชั้นทีละชั้นนะ ประมาณนี้ อะไรอย่างนี้นะคะไงล่ะ เทปะล่ะ เฮ้ยเหนื่อย ประมาณนี้เนาะ ก็ ไม่มีอะไรมาก เปลี่ยนตัวทำตามสบายนะประมาณนี้แล้วจะแต่งตัวประมาณนี้ มันไปเที่ยวเลยอะค่ะ คนที่ยังไม่รู้จักตัวแล้วนะคะ แอดไปได้เลยหมีงง เดี๋ยวเราจะลองหาดูก่อนนะคะว่ามันจะเจอไหม มันไม่เจอ เราจะลองเขียนว่าหมีงงดูนะคะว่ามันจะเจอไหม มันชื่อเหมือนเราไหมก็มีทั้งหมดเนี่ยค่ะนี่อันนี้คือตัว ไม่ใช่ตัวเรานะคะไม่ใช่ตัวเราเด็ดขาดนะคะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เลยตัวแทนหมีงง หมีงงเด้งงเด้เนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวกัน หรือเปล่าไม่รู้ ก็นะคะแล้วก็เพื่อนเราไม่รู้ว่าต้องลองเขียนว่าหมีเมินธรรมดานะคะไม่ต้องเขียนรูปสวยก็ได้ หรือเปล่าไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราจะลองหาดู มีเมินมีเมินมีเมินโอ้น่ารักโอ้ my god น่ารักสุดๆแบบนี้มันต้องแคปค่ะ โอ้ my god โอเคแคปไปแล้วนะคะ น่ารักอะ นี่ไงเพื่อนเราเจอนะคะอันคนที่เท่าไหร่1 2 3 3 4 5 6 7 8 9นะคะคนที่9เลยนี่ เพื่อนเรานะคะ นางไม่ออนแล้ว ประมาณนี้เนาะไม่มีอะไรมา ก็จะมีคนชื่อหมีเงินเยอะอยู่นะ มาดูกันดีกว่าใครแอดมาบ้างนะเราขี้เกียจมานะคะ สแกนจอง สแกนเพื่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะดูไปแต่ละคนแต่ละคนนะคะ เพื่อนนะคะมี49คนแล้ว เดี๋ยวเราจะลบพวกคนที่อะไรดี เอ่ย นี่พี่เราเองนะคะใครชอบกดใจนะคะอย่าลืมกดใจให้นางเยอะๆนะคะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีกันด้วยนะคะ